สวัสดีครับผมเกลือกิติเชื่อมคุลนะฮะแน่นอนครับอาชีพ่างผมต้องเจอไฟเจอแสงตลอดเวลาเลยฮะและช่วงนี้นี่ต้องมีการอ่านหนังสือสอบด้วยหรือว่าใช้สายตาแบบเต็มเต็มเลยมือถือก็เล่นด้วยนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องมีการถนอมและบำรุงสายตาของเราหน่อยนะฮะใครที่มีปัญหานี้ฟังผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตาแห้งแสบตาตอนกลางคืนนะผมมีตัวช่วยฮะตรงนี้ครับบริงส์ครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะเกี่ยวกับการบำรุงสายตาและแน่นอนนะฮะ การบำรุงสายตาที่ดีที่สุดของคนเรากน่คือการพักผ่อนนอนหลับนั่นเองตัวบริ้งนะฮะจะมีส่วนช่วยทําให้เราเนี่ยหลับได้เต็มคุณภาพมากขึ้นเมื่อเราหลับได้เต็มที่สายตาของเราเรื่องระบบประสาทของเราก็กลับฟื้นฟูกลับมาได้เลยนะฮะและอีกอย่างนะคใครก็าตามที่มีปัญหาเรื่องชอบเล่นมือถือตอนคืนนมันอดไม่ได้จริงนะเพราะเล่นมือถือทํรลายดวงตามไม่พอทําให้เรานอนหลับยากลงไปอีกฉะนั้นตัวบริ้งนี่เรียกได้ว่าช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ดีมากเลยนะครับและที่สําคัญนะับปลอดภัย 100%0% ไม่มีสารตค้างนะครับที่สําคัญก็คือบํารง ประสาทไปด้วยนะฮะและแน่นอนนะฮะบิงของเราเนี่ยสารสกัดเนี่ยอัดแน่นเต็มเม็ดแน่นอนเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะเป็นผลิตภัณฑ์วิตามินที่ต่อเม็ดนะฮะไม่ใช่แคปซูลนะ,ะฉะนั้นสารสกัดต่างๆเนี่ยเรีว่าได้ครบได้เต็มๆอย่างแน่นอนใครที่มีปัญหาเรื่องสายตาฝากไปด้วยครับกับบริงครับ